Welcome back to Speedlap, where power meets precision Today we're diving deep into a machine that redefines the luxury RV segment The 2025 Brabus Motorhome If you thinking this is just another luxury van, think again This is Brabus, the name synonymous with unapologetic performance and ultra premium design And the if taken the motorhome concept to an entirely new level Let's get into every detail, from the aggressive exterior ด้านในที่มองขึ้นไปใต้ผ้าใบและแน่นอนด้านภายนอกที่เข้ากับความหรูหราเริ่มต้นด้วยด้านนอก2025บราบูส์มอเตอร์โฮมดึงดูดความสนใจก่อนที่คุณจะจุดประกายโดยใช้แพลตฟอร์มเบนส์สปรินเตอร์ของเมอร์เซเดสบราบูส์มอบการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยบราบูส์สีแดงเซอร์ไพรส์สัญลักษณ์ไฟเบอร์คาร์บอน แอนด์ม like ัสซีฟแอร์อินเทคดั้งลุคไลท์เดย์บิลองออนเอซูเปอร์ก้าเดอะบอดี้อีสต์ไวท์ริดสเล็กแอโรดินามิกไลน์แมตต์เพนส์ฟินิชเชสแอนด์ยี่สิบอินฟอร์ดอะลลอยวีลดั้งสกรีมเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์พรีเซนต์เดอะไซเคิล์สอาร์แกรเรสซีฟแอนด์เดอะเรียลฟีเจอร์เอดูเอาเอ็กซ์เฮาส์ซิสเต็มไวท์เอเดียโปรยูวูดลินเอ็กซ์เพกฟรอมเอมอเตอร์โฮมรูฟมัลส์โซลาร์พาร์เนลแอสซัสตินาบิลิตี้ไวท์เมนเทนิ่งเดอะไฮเทควีเบอแอนด โอเพนเดอะอัตโนมอติกไซด์ดอว์แอนด์ยูเวลคัมอินทูเอซองตอรี่ออฟลักชเชอรี่เดอะอินเทอร์เนียลออฟเดอะสองพันยี่สิบห้าบรับบูสต์มอเตอร์โฮมอีส์นอตติ่งช็อตออฟเอ็กซ์พลอเรอร์ออเดนารีอีดเบลนพรีเวดเจตเลเวลออฟคอมฟอร์ตวิธเยอรมันเอนจิเนียริงพรีซิชันเอเวอรี่เซอร์เฟสอีสเร็พเพ็ดอินแฮนด์สติชนาบับเบลอเทอร์อัลกันตาร่าออร์บัชเชตอลูมิเนียมเลดแอมเบียนท์ไลท์ติ้งเซตเดอะโทนวิธคัสตอมิซับเบิลคอลเลอร์ไวเดอร์ The Lounge Area features Reclining Captain's Chair with Massage and Cooling Function, Built-in Touchscreen Control and c k Smart TV s t h a t Pop-out from Hidden Compartment. The Kitchen is a Fully Functional Luxury Gallery, Equipped with a Stainless Steel Induction Cooktop, a Built-in Espresso Machine, a Silent Refrigerator, and even a Compact Dishwasher. The Countertops are made of Korean or Optional Italian Marble. The dining area converts into an extra sleeping zone with ease, making t h i s RV b o t h stylish and functional. The rear cabin house a full-size memory foam bed with a panoramic skylight above, offering starry night v i e w i n the comfort of b r a b u s luxury. The bathroom is a five-star spa on view, featuring a rain shower, premium fixture, heated floor, and a smart mirror with built-in speakers and lighting control. บัตด like ีไซส์เอเอสเอจัสเอลักชัวรี่บล็อกออนวีลอิดเพอร์ฟอร์มไลท์เอบราวบัสชูตอันเดอร์เดอะฮูดเดอสองพันยี่สิบห้าบราวบัสมอเตอร์โฮมอีสอิคิวเป็ตวิดเอสามจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบดิเซลวีหกเอนจินทูนบายบราวบัสทูโปรดิโอเวอร์สามร้อยยี่สิบ horsepower และเจ็ดร้อยนิวตันเมตรออฟทอร์อิดแพวิดเอเก้าสปีดออโตเมติกทรานส์มิชันแอนด์ออฟเฟอร์ออนวีลไรค์คาบิลิตี้ฟอร์แม็กซิมั่มคลิปออนเอนิทเทอเรนดีสไปอิดไซส์อิดแอคเซเลเรตคอนฟิดเน แอนด์ริดเดอร์อะดัพตีดสูสเซพชันซิสเต็มอิบไรส์บูตเตอร์แดนเมนี่ลักชัวรี่ซีดานบราวูส์ทาวส์โอ้เอฟเฟกต์เดอะเบรคกิ้งซิสเต็มสำหรับเพิ่มความมั่นใจวายเดอร์สตีริงแฮทส์บีนปรับปรุงสำหรับเอ็กซ์เซลเลนต์ไฮเวย์คอนโทรลและอเวนเมนูวาระบิลิตี้เทคไวส์เดอะคอคพิตอีสโหลดด้วยดีลเลตส์อินออโตโมทีฟเทคโนโลยียูเกตเอสิบสองจุดสามอินดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์เอสิบห้าอินฟอร์เตนเมนต์สปริงวิดไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอน ซัตเทอร์ไลน์นีเวกชันและ AI based Virtual Assistant ไดอาร์มัลติเพลคเมาเรียสพรอวิ딩เอฟูลสามร้อยหกสิบดีกรีวิวราด้าเบสระดับทีฟครูซคอนโทรลเลนด์คิปปิ้งแอคซิสและอีเวนต์ออโต้พาร์คฟีเจอร์เวทเตอร์ยูนิเวกติ้งไทยซิตี้สตรีทออสเซตติ่งอัพแคมในเดอะวิลเดเนสดิสมอเตอร์โฮมแฮส์ยูเอร์แบ็ก now let's talk about the price the base model of the สองพันยี่สิบห้าบราว์บัสมอเตอร์โฮมสตาร์ทอัลราวสามแสนแปดหมื่นดอลลาร์ บัตบิทคัสตอมิเซชันแอนด์แรบบิสเนเวอร์ด์เอ็นนิตติ้งฮาร์เวิร์ดฟูลลีโหลดเด็ดเวอร์ชันแคนยซิลลี่ครอสเดอะห้าแสนดอลลาร์มาร์กเด็ดอินคลูดเอเวอร์รี่ทิ้งฟรอมอัพเกรดแมทเทียร์เรียลโซลาร์พาวเวอร์อินเทกร์ชันออปติคัลคาบิลิตี้ทูฟูล์คอนเน็กติวิตี้แพคเกจเดสโซ่ฮูเอสเดียสมอเตอร์โฮมฟอร์อิชฟอร์ดอสฮูเอสที่มันมากกว่าแค่ทัวร์เวลเดวอนทูโดมิเนเตเดอร์โรดอินลักชอรี่สไตล์แอนด์พาวเวอร์ เวิร์ตเอเวอเรตตี้ออนทัวร์เอเบซิเนสโมกุลฮูเดแมนเพอร์ฟอร์แมนอีเวนต์ในเอโมโตโฮมออชัคส์วันวิดเอแพชชั่นฟอร์อิลิทเอนจิเนียริงเดอสองพันยี่สิบห้าบรับบูสต์มอเตอร์โฮมดิลิเวอร์ซัมป์ติงโนอาร์เธอร์อารีแคนทัสติฟอร์ทูเดย์สรีวิวอิฟยูเลิฟดิสแบกดาวออฟเดอสองพันยี่สิบห้าบรับบูสต์มอเตอร์โฮมดอนฟอร์เกตทูฮิทไลท์ดรอปยูโทรอินเดอะคอมเมนต์และซับสไครต์ทูสปีดแลบฟอร์มอลอีพิกรีวิ ไราฟาด์สเสถยสมาร์